โรคร้ายมาทีเดียว เจ็บทั้งตัว เจ็บทั้งเงิน แต่ถ้าคุณมี CI Supercare จาก AIA แค่ตรวจพบโรคร้ายแรง เงินก้อนก็มาทันที ไม่ต้องรอเข้าโรงพยาบาล เพราะในวันที่ชีวิตไม่แน่นอน สิ่งที่มั่นใจได้คือ แผนประกันโรคร้ายแรงที่เตรียมไว้แล้ว และวันนี้คลิปนี้จะพิเศษยิ่งกว่าทุกครั้งค่ะ เพราะเรามีแขกรับเชิญคนสำคัญ ขอเชิญพบกับคุณบิ๊ก หัวหน้าหน่วย AIA V Wealth 3 ผู้เชี่ยวชาญด้านการวางแผนประกันสุขภาพและชีวิต ที่จะมาแชร์แนวคิดดีๆสำหรับการวางแผนคุ้มครองโรคร้ายแรง ว่าคุณควรเริ่มเมื่อไหร่ แบบไหนถึงจะคุ้มค่า อย่ากดข้ามคลิปนี้นะคะ เพราะคุณอาจพลาดแผนที่ช่วยชีวิตคุณในวันหนึ่งก็ได้
สวัสดีครับน้ำผึ้ง
สวัสดีค่ะคุณบิ๊กวันนี้มีอะไรดีๆมาแนะนำเราบ้างคะ
ครับวันนี้มีแผนประกันสุขภาพนะครับที่ชื่อว่า CI Supercare นะครับเป็นประกัน โรคร้ายแรงนะครับที่ครอบคลุมความคุ้มครองมากนะครับแล้วก็คุ้มครองยาวนานจนถึงอายุ 99 ปีนะครับ
โอ้โหฟังดูน่าสนใจนะคะแล้วคุ้มครองอะไรบ้างเหรอคะ
CI Supercare นะครับคุ้มครองโรคร้ายแรงตั้งแต่ระยะเริ่มต้นจนถึงปานกลางจำนวน 18 โรคนะครับแล้วก็โรคระดับรุนแรงนะครับอีก 44 โรครวมทั้งหมด 62 โรคเลยนะครับ
มีโรคอะไรบ้างคะ
เช่นโรคมะเร็งนะครับทุกระยะหลอดเลือดสมองนะครับหลอดเลือดหัวใจนะครับไตวายตับวายและอื่นๆที่มักเจอบ่อยๆในปัจจุบันนะครับ
อืมคุ้มครองเยอะมากเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นโรคเหล่านี้แล้วเราจะได้รับเงินชดเชยยังไงคะ
หากตรวจพบเป็นโรคร้ายแรงนะครับตามที่ระบุในสัญญานะครับก็จะจ่ายเงินตามความคุ้มครองตามทุนประกันที่เลือกเอาไว้เลยนะครับเพื่อให้น้ำผึ้งมีเงินไว้สำหรับรักษาแล้วก็จัดการค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับไม่ต้องรอจนถึงเสียชีวิตนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับความคุ้มครองชีวิตนะครับที่สามารถนำเบี้ยประกันมาลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยนะครับ
อืมดีจังเลยค่ะแล้วจ่ายเบี้ยแพงไหมคะ
เนี่ยนะครับข้อดีนะครับคือเบี้ยประกันคงที่นะครับและเบี้ยไม่แพงนะครับ ไม่ว่าน้ำผึ้งจะอายุ เท่าไหร่ในอนาคตนะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับแล้วก็สามารถเลือกแบบชำระแบบ10 ปีหรือ20 ปีตามความสะดวกได้เลยนะครับพอจ่ายครบนะครับก็รับความคุ้มครองยาวๆจนถึงอายุ 99 ปีเลยครับ
อืมแล้วถ้าเกิดน้ำผึ้งไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยล่ะคะเราจะได้เงินคืนไหม
มีครับเพราะแผนประกันแบบนี้นะครับมีมูลค่าเวนคืนนะครับหมายความว่าวันหนึ่งถ้าน้ำผึ้งต้องการจะยกเลิกประกันนะครับก็จะมีเงินคืนตามระยะเวลาความคุ้มครองที่น้ำผึ้งถือเอาไว้นะครับเพิ่มความมั่นใจว่าที่เงินที่จ่ายไปไม่สูญเปล่าแน่นอนครับ
ฟังดูน่าสนใจมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าอยากสมัครเนี่ยจะต้องทำยังไงคะ
สมัครไม่ยากเลยนะครับใช้บัตรประชาชนสมัครแบบออนไลน์ได้เลยครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะคุณบิ๊กขอบคุณคุณบิ๊กมากๆนะคะที่วันนี้มาแนะนำแผนประกันคุ้มครองโรคร้ายแรงที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ส่วนใครที่รับชมอยู่นะคะพิมพ์คำว่าสนใจได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวน้ำผึ้งกับคุณบิ๊กจะติดต่อกลับไปค่ะ
ไม่ต้องรอให้พร้อมนะครับเพราะโรคร้ายไม่เคยรอเราครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ